สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ และขอสวัสดี ท่านผู้ชมที่มีใจรัก ในการเลี้ยงวัวด้วยครับด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับช่วงบรรยากาศยามบ่ายๆครับ วันนี้ผมจะพามาชม กับ พ่อวัวสายพันธุ์ยุโรปครับ เจ้าจิมมี่ครับบีทมาสเตอร์ครับในวัยเก้าเดือนกระดัดครับ ของคุณลุงเรือยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากๆครับ วัวสายเนื้อ อีกหนึ่งตัวครับหรือว่าอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ที่ให้เนื้อแล้วก็ให้โครงสร้าง ใหญ่ทีเดียวครับ สำหรับ ลูกวัวตัวนี้ก็ อายุได้เก้าเดือนครับ ดูครับ ใหญ่แล้วก็สวยครับ แล้วก็วันนี้ผมจะให้ความรู้ครับเคล็ดลับดีๆครับ ในการเลี้ยง วัวสายพันธุ์บีทมาสเตอร์ครับว่า เขามี ข้อดีอย่างอย่างไรครับ ดูครับนี่ครับเป็นแม่ของเขาครับ พ่อวัวสายพันธุ์บีทมาสเตอร์ครับข้อดีของเขาก็คือ การกินหญ้าเก่งครับ การทนแดดทนฝนครับทนหนาวครับ วัวตัวนี้ก็ ดีทีเดียวครับกับสายเลือดลักษณะนี้ครับ ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ครับให้กับ ชาวเกษตรกรครับที่มีใจรักในการเลี้ยงวัวเลยครับ ตัวใหญ่ครับหนังหนาครับ เนื้อแน่นๆครับ ให้กำไรแล้วก็ ตอบแทนครับ ให้กับ คนรัก คนเลี้ยงได้ดีครับ ถือว่า สานต่อได้ครับ สานต่อให้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ รอชมครับรอติดตามกันเรื่อยๆครับ ว่าการเจริญเติบโตของเขาครับจะเป็นเช่นไรครับ ขนาดตอนนี้ก็เก้าเดือนก็ตัวใหญ่มากครับ สายเลือดยุโรปครับ ตัวนี้ ซึ่ง น้อยนะครับที่เราจะเห็นสายบีทมาสเตอร์ครับ ส่วนใหญ่ก็แถว บ้านเราหรือว่าแถวภาคอีสานก็ เล่นแต่เลือดร้อยครับหรือว่าลูกผสมครับ สายบราบันอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ ฝากกดแชร์ครับกดไลค์ครับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ